โอ้ เส้นเหนียวนุ่มมาก มากมาก ใส่เลือด สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้เมนูก๋วยจั๊บเจ้าของเนาะจ้ะ ก๋วยจั๊บพากินนี่ค่ะพี่น้อง บายพากินพาแซ่บ อันนี้ 3 ห่อ 100 เด้อค่ะพี่น้อง นี่ต้มซดฮ้อนๆ โต้กับอากาศฮ้อนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่เครื่องในซองมา มื้อนี้ต้มซองหนึ่งกับอีกเครื่องหนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> ต้มสองซองบ่เบิด เอา ใส่พริกเพิ่ม แล้วก็ต้นหอมผักชี ใส่หลายๆ เลย หอมๆ จ้ะพี่น้อง แล้วก็นี่พริกหน้า พากินพาแซ่บ หนึ่งกระปุก 60 บาทเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้ เพิ่มความหอมจ้ะพี่น้อง พริกหน้านี่บ่เผ็ดเด้อค่ะ เพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมกลมกล่อมลงไปอีก เฮ็ดให้ก๋วยจั๊บเป็นสีส้มๆ คนจ้ะบัดนี้ โอ้ เส้นเหนียวนุ่มมาก ผู้ใดเคยกินก๋วยจั๊บหมวยกะคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ว่าเป็นแนวใดเนาะจ้ะนี่ ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง เบิดบ่น้อ อร่อย หอมพริกหน้าค่ะพี่น้อง เส้น มื้อนี้ใส่หมูสับ ใส่เลือด ใส่หมูยอ อร่อยมาก แซ่บจ้ะพี่น้อง ซดฮ้อนๆ สบายท้อง แซ่บ <laughs> มักๆ ใส่เลือด เพื่อพี่น้องเข้ามาใหม่เนาะจ้ะ อยากสั่งกิน แต่ว่าข้างถุงบ่มีวันผลิตวันหมดอายุ คือก๋วยจั๊บนี่เฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้อง ทำวันต่อวัน ถ้าผู้ใดได้รับของแล้ว ก็คือนับไปเลยอีก 30 มื้อเนาะค่ะพี่น้อง อายุของก๋วยจั๊บ 1 เดือน เส้นสด ต้มง่ายพร้อม อันนี้หมวยต้มนาทีเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ทุกอย่างลงไป น้ำเดือดๆ ใส่เส้นสุดท้าย แซ่บเวอร์ มีติดบ้านสะดวกแฮงเด้อพี่น้อง ก๋วยจั๊บ ไผมักกินหยังก็ใส่ได้ ใส่ไข่ก็ได้ แซ่บคือกัน เนื้อ คะน้าหวาน พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บอุบล กากหมูในพริกหนาพี่น้อง เอามาวางสิ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เอามาวางเฮ็ดหยัง มันกรีด คือมีคนขโมยอันคลิปก๋วยจั๊บหมวยไปลงขายของเด้อค่ะพี่น้อง คือบ่แม่นฮ้านหมวยจั่งซี้ เพิ่นขายก๋วยจั๊บนะจ๊ะ แต่ว่าเอาคลิปที่เฮากินก๋วยจั๊บของแบรนด์เฮานี่ ไปลงขายของเพิ่น เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เห็นหมวยกิน สั่งมาบัดนี้ เอาคือบ่ตรงปก เพราะว่าบ่แม่นของหมวยเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอาคลิปเฮาไปขายของ อร่อยมาก น้ำซุปหอมพริกไทยพี่น้อง กลมกล่อม ไผรับชมอยู่จังหวัดใด มักกินเมนูก๋วยจั๊บ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ แฮงฮ้อน แฮงซดฮ้อนๆ เนาะจ้ะพี่น้อง น่าเห็นบ่พี่น้อง ลักษณะซองเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ ก๋วยจั๊บพากินเด้อค่ะพี่น้อง ของหมวย เผ็ด ลูกน้องมาละ <laughs> ลูกน้องมาแล้ว รอแป๊บหนึ่ง แซ่บจ้ะพี่น้อง ป๊าด อันนี้ต้มห่อเครื่องเด้อจ้ะ แล้วก็เครื่องพร้อม ลูกพี่กินแล้วเดี๋ยวจะเอาข้าวไปให้ลูกน้องกิน ฝากอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก๋วยจั๊บพากิน ก๋วยจั๊บอุบลนะคะพี่น้อง สามห่อ 100 เด้อค่ะ ก๋วยจั๊บพากิน บายพากินพาแซ่บเนาะ สามห่อ 100 ถ้าผู้ใดสนใจกะทักข้อความหาหมวยได้ หรือว่าหมวยทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์อีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ เอา คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด หรือว่ากินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ